I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double B Channel นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox เนาะ ก็อยู่ในโหมด เกาะต้องคำสาปเนาะ ก็จะอันนี้เป็นเพื่อนเราเอง นี่ ที่ใส่หมวกเขียวๆเพื่อนเราเองนะทุกคน เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง ก็คือเราห้ามเหยียบน้ำเนาะ เนี่ยน้ำแบบเนี้ยเหยียบแล้วตายเลย แล้วจะมีปลาหมึก มันเนี่ยปลาหมึกมันจะมีปลาหมึกมา ถ้าเราอยู่เกาะที่มีปลาหมึกเราก็จะตาย เนาะ เกาะที่มีเสาแดงๆเนี่ยก็คือเกาะที่มันเป็นแบบ จะมีดาบให้มันไปฟันคนอื่นค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่เกาะที่ ไร้เดียงสามากๆ เกาะที่ปลอดภัยที่สุดหรือเปล่า น่ะยูนิคอร์นน่ะยูนิคอร์นอยากได้ห่วงยางยูนิคอร์นอันนี้นะ นี่นะคะก็คือเราไม่ได้เติมเลย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะส่วนตรงเห็นไหม นะเกาะที่มันเป็นดาบ นะเห็นไหม ส่วนมันจะมีเกาะที่มันเป็นฮุกนะ ลอง พูดหน่อยเร็วคนที่เล่นด้วย
อืม
พูดเร็วพูดเร็ว
อายเหมือนกันนะ
นี่นะ ก็ อันนี้เพื่อนเราหายไปแล้ว ก็นี่ไงตายแล้ว เพื่อนเราตายไปแล้ว เพื่อนเราตายไปแล้วนะ ก็เหลือเราคนเดียว จะให้ติด3อันดับเลยเนาะ จะให้ติด3อันดับให้ได้ใช่ไหมคุณฟ้า
อืม ว่ามันได้จริงครับ
เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน เห็นไหมคะมันจะมีชื่อซ้ำอยู่2ชื่อนะคะ เนี่ยชื่อซ้ำนั่นเมื่อกี้มันมีถือ ระเบิดนะ เราต้องอยู่ห่างจากระเบิด นี่ มันตายแล้ว
มันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
มันภาษาอังกฤษ
อืม
potato
อืมนั่นแหละ
ทำไม
ก็นั่นคือ potato ไง
อ๋อ
ก็ดูดีๆอืมนั่นแหละ
มัน
รู้จริงดิ
รู้ว่ามันคือมัน นี่เราก็จะมาอยู่กับคนดังก็คือคนที่ใส่ยูนิคอร์น เดี๋ยวจะเล่นสักกี่ตาดี 2 ตาเลยแล้วกัน โอเค เล่นสัก2 ตา นั่นน่ะเกาะปลาหมึกนะ เห็นไหม ส่วนเกาะที่มันเป็นนู่นน่ะ เกาะภูเขาตรงนู้นน่ะ มันจะเป็นมีดาบอยู่ด้านบน ให้ทุกคนไปเอาดาบ แต่มันเอาได้แค่คนเดียว เราต้อง ถ้าใครได้ดาบ เราต้องอยู่ห่างจากคนที่ได้ดาบนะ เฮ้ย ตอนนี้เหลือ4 คนแล้ว ขอให้ได้ที่3ก็ได้ ไม่เป็นไร ที่3ที่2ที่1อยากได้มาก ขอให้ได้ก็แล้วกัน ตรงนู้นก็จะเป็นเทมโปลีนนะคะ ตัวที่มันเป็นสีส้มๆตรงนู้นนะ โอเค เดี๋ยว นั่นน่ะ เห็นไหม มันโดดเทมโปลีนอยู่ คนที่มีดาบ เดี๋ยวมันจะมี UFO นี่มี UFO ด้วย เราต้องขึ้น UFO ให้ได้นะ ต้องเอา UFO UFO ต้องเป็นของฉัน เราไม่ได้ขับ UFO ก็ไม่เป็นไร อยู่ในนี้ก็ได้ละ เฮ้ย มันปล่อยอะ มันปล่อยเราอะ มันไม่ยอมให้เราขึ้นด้วย โอ้ ตาย เออ ตายแน่ ตายแล้ว โอเค ได้ที่3 ก็ยังดี ที่3อันดับอยู่ นี่ เดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้ที่1นะ ภูฟ้าคิดว่าใครได้ที่1
ผมแดง
จริงอะ
ๆอืมน่าจะใช่ละมั้ง
โอเค เหลือ2คนสุดท้ายแล้ว ใครจะได้ที่1ทุกคนคิดว่าใครได้ที่1กันคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ตอนนี้แหละ เฮ้ย ไก่มาไงเนี่ย งั้นเราเชียร์ไอ้หัวแดงแล้วกัน เรามาดูกันนะคะว่าใครจะได้ที่1
แล้วทำไมต้องทำเสียงกระซิบอย่างนั้นด้วย
พูดไม่ได้ เพื่อ ปรากฏว่า ไอ้หัวแดงได้ที่1ไอ้หัวแดงได้ที่1อะผู้ฟ้า ถ้าเราติดอันดับ3ก็จะได้กล่องนะคะ หรือเปล่า ใช่ เราได้กล่อง นี่มีเราด้วยข้างบนน่ะ มีเราข้างบนด้วย งั้นเดี๋ยวตาต่อไปจะไม่อัด จะไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดูเอง ก็ตายแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบาย